เดี๋ยวมาดูเครื่องปั่นแยกครับผม นี่ครับ
ที่เป็นลมสุรินเรื่องช้อนงานนม ลองกลางกลาง กลางสนม ไทยทุกชาติ ตัวต้อง
เนี่ย
บางทั้ง ตัว ไปสาย ไปตัวเขาไปเที่ยว ที่บ้าน
เดี๋ยว
ที่เป็นนุ่มสุรินตัวทางใจไม่ทำไปสองร้องสองรำคุยคำและหาดี
ได้แล้วป่ะ
สไลเนีย นั่นละเป็นสำเนียงออกเสียงว่าฉันรักเธอ ที่จะสอนภาษาให้พูดว่าสไลด์บอกเธอ นั่นละแปลว่าเธอรับรักเป็นหนุ่มสุดเธอ ผลเพลงจากช่องทาง YouTube AE Studio ด้วยกันแล้วกันครับจากคุณพี่พี่มิกซ์สตูดิโอด้วยกันแล้วกันนะครับฝากผลงานเพลงใหม่ด้วยกันแล้วกันช่วงนี้ผลงานเพลงใหม่ภาพไทยด้วยกันแล้วกันครับ หากเธอไม่มีแฟนไปส่งฉันช่วยบอกที หากพี่ไปเกาหลีพ่อพี่ตามอยู่ จะพา
โอ้ เจ็บเอียดเลย ดูเอาแล้วกันครับผม ตัดครอสยังไงเนี่ยสองตัวเนี่ย
ครับแยกหน้าหลังครับ
แยกหน้าหลังเลย อียะ แจ๋วครับ
มีหลังเลยมีกลางภาค
โอ้ หมดเท่าไหร่เนี่ยคันนี้ เอาจริงๆ
อันนี้หมดไป1.6 ล้านครับ
1.6 ล้าน
ใช่
รวมทั้งรถหรือว่าเฉพาะ
รวมทั้งรถเลยครับ
รวมทั้งรถเลยใช่ไหม
รวมทั้งหมดเลย
ถ้ามีคนอยากซื้อต่อขายเท่าไหร่
ขายครับขายราคาเดิมเลย
1.6 ล้าน
ครับ
ดอกเบสกี่ดอกนะ
32 ดอกครับ
32 ดอก32 ดอกข้างหน้ากี่ดอก
ข้างหน้า20ครับ
ข้างหน้า20หลัง
หลัง12ครับ
หลัง12โอ้
กลางเป็นนีโอทั้งหมด
สุดจัด กลางนีโอทั้งหมดเลย
ครับ
สุดจัดนะครับรถแห่ก้านกล้วยครับ อันนี้ modify ขึ้นมาใหม่ครับคันเก่า ได้ทำไหม
เก่าไม่ได้ทำครับ
ไม่ได้ทำแล้ว
ตอนการนี้ตอน
เอาแค่หน่วยเดียวก็พอแล้วเนาะ
ครับ
อะเต่าเรียดิ
นี่นังตอบเรียนตริงมาละเมียการต่อ
อ๋อ
ไม่กล้าต่อตอนนี้
อ๋อ ทางอยู่ตัวรือเต้น
อ๋อ
อยู่ตัวรือเต้น
มีงานต่อแล้วครับ
กาหมุนยศเรือเต็นเลย
ตอนการนี้การมาตอนละทีเต้น
เยอะ
อยู่ตัวรือเต้นการมานี่นังอยู่ตัวรือเต้นได้นี่
เอารถแห่ก้านกล้วยครับผมเนี่ย
การตอนการกันได้ตริง
หน้า20 ดอกครับผม เนี่ยมียิงกลางด้วยนะครับ ยิงด้านข้างนะครับ จัด คือไดแยกนะครับผมเครื่องยนต์ เป็นไฟ DC แต่ว่าเครื่องยนต์นี่คือ ชุด เครื่องเสียงนี่คือเป็น เครื่องยนต์อีกหนึ่งตัวเลยนะครับอยู่บนรถ
ลุงครับไปงานต่อ
ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์เวลาขับเวลาอะไรจะไม่ทำงานหนักนะครับ การกล้วยครับโหดครับ ไฟ DC อย่างโหด เล่นสดได้ครับคันนี้ครับผมนะฮะ ทำมารองรับงานดนตรีเล่นสดโดยเฉพาะเลยนะครับผมนะ ตู้หลังหมุนนะครับ ตู้หมุนหลังนะครับ เวทีเปิดข้างนะครับ10 ล้อไอ้มันไม่ถึง10 ล้อนะครับเป็น ข้างหลัง6 ล้อนะครับผม ประดิษฐ์มากคันนี้ครับ อันนี้ตู้ช่างเต้นะครับ SMH ไปงานที่ไหนต่อ
ไป ตำบลชกบ้านไทยสมบูรณ์
โอ้วิ่งไกลเด่น
เป็นวงอีสานใต้
อ๋อเล่นสดเหรอ เล่นสดนี่รับเท่าไหร่
เล่นสดรับเริ่มต้น 15,000
15,000อะไรแห่ซาวทุกวันนี้
เอซาวเริ่มต้น 7,000
7,000 นะ โอเคราคาได้อยู่ครับนะ จะเดินทางเลยบอก
ครับจะเดินเลยครับเดี๋ยวไม่ทัน
โอเค เดินทางปลอดภัยครับผมสวัสดีครับ
ครับ ได้
สนใจรถแห่คันนี้ก็ติดต่อที่ Facebook เหมือนเดิมบ่
ครับเฟซบุ๊กรถแห่การกล้วยมิวสิกสุรินทร์ครับเบอร์โทร
นะ
0624080789
โอเคครับราคาเริ่มต้นแห่ซาวที่ 7,000 ส่วนดนตรีสดก็เริ่มต้นที่
ครับ
15,000 ครับผมนะฮะราคามาตรฐานของรถแห่เล็กมินิครับผม สุดจัดครับ32 ดอกเบียดนะครับผม ยัดเข้าไปได้ไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ก้านกล้วยยัดได้นะครับผมคนอื่นไม่รู้นะแต่ก้านกล้วยยัดได้ครับผมนะ เดี๋ยวน้องก็จะเดินทางต่อแล้วครับผมนะ เสียงกลางก็จะเป็นนีโอหมดเลยครับนะสุดจัดครับเสียงดีมากเลย เดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับ
ครับผมนะ ลากันตรงนี้แหละนะครับ